สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ผมชาเต้ยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเสือเขี้ยวดาบเนื้อผงนะฮะเป็นเนื้อผงดำนะครับ ของหลวงพ่อสมชายวัดปาริวาสนะครับ เป็นเสือปี 2551 นะครับ ที่ระลึกสร้างอุโบสถนะครับ เป็นเนื้อผงนะฮะจากข้อมูลที่ผมได้มานะครับ มีอยู่ 3 สีนะครับ รุ่นนี้นะครับก็มีสีดำนะฮะสีขาวสีแดงนะครับ สำหรับเสือรุ่นนี้นะครับ พิธีดีพิธีใหญ่นะครับเสกนานหลายวาระนะครับ กว่าจะออกให้บูชานะฮะ ผงพุทธคุณนะครับ ดีเยี่ยมนะครับ เกจิชั้นนำระดับประเทศในสมัยนั้นนะฮะในปี 51 นะฮะ ร่วมกันปลุกเสก เยอะมากๆเลยนะครับ ประสบการณ์รุ่นนี้นะครับเป็นที่ กล่าวขานจาก ปากคนที่ผ่านประสบการณ์มานะครับรถพลิกคว่ำหลายตลบนะคนไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยนะครับ เพราะว่ามีเสือรุ่นนี้นะครับอยู่ในรถนั่นเองนะครับ นี่นะฮะไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาชมรายละเอียดกันเลยดีกว่าครับ สำหรับด้านนี้นะครับบนตัวเสือนะครับ ก็จะมีอักขระยันต์อยู่นะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะก็จะเป็นเสือเขี้ยวดาบนะครับ เห็นไหมก็เขี้ยวเขาก็จะยาวลงมาเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะฮะ ตรงใต้ฐานฝั่งนี้นะครับ ก็จะมีคำว่าวัดปาริวาสนะครับ นี่นะชัดเจนเลยนะครับ นะเป็นเนื้อดำ ดูเข้มขลังมากๆเลยนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นรอยประกบนะฮะ เห็นไหมครับ เป็นรอยประกบบล็อกนะครับ นี่นะฮะ สำหรับเสือรุ่นนี้นะครับ นอกจากจะมีเนื้อผงแล้วนะ ก็จะมีเนื้อโลหะต่างๆนะครับ ไปจนถึงเนื้อทองคำเลยนะครับ เสือเขี้ยวดาบนะของหลวงพ่อสมชายนะครับ นี่นะ ตรงกลางจะเป็นรอยประกบนะครับสำหรับเนื้อผงนะฮะ เรามาชมดูด้านนี้ครับ ด้านนี้นะ ที่แก้มเสือตัวนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะกระเทาะออกไปนะครับ เห็นเนื้อหามวลสารด้านในเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ ชัดๆเลยนะครับ เหมือนมีทองอยู่ด้วยนะฮะ ใช่หรือเปล่าครับ นี่ นะครับ ปุยข้างในเหมือนเป็น แร่ทองเลยนะครับ เห็นไหมฮะ เหลืองๆนะฮะ เห็นไหมครับ โอเคฮะ เรามาชมดูส่วนต่อไปครับ นี่นะเนื้อหามวลสารนะครับ ก็ จะเป็นผงแบบละเอียดเลยนะครับ เห็นไหมเนื้อก็จะเนียนๆมันๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะเวลาซูมดูใกล้ๆนะครับ เรามาชมดูใต้ฐานกันครับ นี่ ใต้ฐานนะครับเขาก็จะ ต่อโค้ดอุมานะครับ เห็นไหมครับ นี่นะ เป็นยันประจำตัวของหลวงพ่อสมชายเลยนะครับ หลวงพ่อสมชายท่านก็จะจานอุเป็นประจำเลยนะฮะ เห็นไหมครับ นี่นะ ลึกๆชัดๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับหลวงพ่อสมชายนะครับ ท่านก็เป็นศิษย์เอกของหลวงปู่วงวัดปาริวาสนะครับ เสือโลหะที่แพงที่สุดในประเทศไทยนะสำหรับเสือของหลวงปู่วงนะครับ รุ่น 6 นะ ก็ราคาก็ครึ่งแสนไปแล้วนะครับ เล่นกัน 4-5 หมื่นนะฮะณปัจจุบันนี้นะครับ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ฝากติดตามนะครับ คลิปใหม่ๆของผมนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้ พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะฮะส่วนถ้าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับเสือรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดี ครับ